รับทวดออกมาข้างนอก รับทวดออกมา ยายแตนจะตัดผมให้ทวด รู้ทุกอย่าง รู้ ตื่นมายายบอกว่าห้ามร้องนะ ลุกขึ้นมา นี่ เย่งแขวใส่ยาย เย่งแขวใส่เฮาซุมื้อ ให้ยิ้มลูก ไม่ต้อง <laughs> คันเฮาเข้าไปใกล้จังซี่ เหม็น เหม็น เหม็นอะไร เหม็นฟันว่ะ <laughs> ต้องแปรงฟันซะก่อนมาเว้านำเขายามมื้อเช้านี่ ยายก็ต้องแปรงก่อนนี่ กะซั้นเขาบ่เว้านำ <laughs> น้องเพชรจ๋า น้องเพชรจ๋า เอิ้นน่ะ เอ้ย ชื่นใจบ่หมู่เจ้าอะ
ชื่นใจปิ๊ปิ๊
<laughs> ชื่นใจปิ๊ปิ๊ <laughs> น้องเพชรจ๋า น้องเพชรจ๋า
จ๋า
ว้าย <laughs> จ๋าแบบไรหมู่เจ้าอะ รู้เรื่องคักวะ น้องเพชรจู ว้าย น้องเพชรจ๋า
จู
โอ้ย <laughs> น้องเพชรจ๋า เพิ่นหิวเด้นี่ เพิ่นนั่งอยู่นำยาย แต่เก่าเพิ่นสิบ่นั่ง เพิ่นสิแล่น หิวนม ตอนนี้ยายก็ฝึกให้เอากล่องนม แล้วก็เอาขวดนมมาให้ยาย ให้ดูดอยู่นะคะ ดูด แต่ว่าดูดเขาก็บีบถิ่มจังซี้นะ คือยังไม่ได้ ให้เขาบอกได้ สมมติว่า ไม่เอานะคะ ไม่กินขวดนมนะลูกนะ ให้กินกล่องนะเนี่ย เขาจะกินอยู่ บางครั้งเขาก็กิน บางทีออกไปข้างนอกเนี่ย ยายก็สิเอากล่องให้กิน เขาก็กินได้เป็นทั้งกล่องทั้งขวดจังซี้นะ พยายามสอนอยู่นะคะ บางทีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู ใครยังไม่เข้ามาในกลุ่มปิดนะคะ กลุ่มปิดวันที่ 8 ที่ 8 นี้ก็จะเจอเต้าแฝดด้วยนะคะ มีทั้งคุณแม่แอน วงแม่แอนกับพ่อบอยอยู่ด้วยกัน เข้ามา มาเยอะๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเนาะ มันก็สิเป็นอีหยังที่ผิดหวังอยู่ บางคนเขาเจ้าก็เลื่อนเฮ็ดงานบริษัท เฮ็ดงานอิหยังสิ เขาเจ้าก็สิ คือหยุดวันที่ 21 ใช่ไหม บัดนี้มันก็มาเปลี่ยนฤดูกาลเป็นวันที่ 8 จังซี้ บางคนก็สิผิดหวัง เพราะว่ามันลางานได้วันนั้นแล้ว ทีนี้วันที่ 8 ก็ยังทำงานบ่ได้ ก็เฮ็ดเป็นกลุ่ม ซื้อเป็นบัตรมาแทนเด้อค่ะ ซื้อเป็นบัตรมาแทน เพราะว่า เข้ามาเบิ่งน้องเพชรน้องพลอยคือเก่า มันเป็นอีหยังที่หลายมื้อแหม สมมุติว่าที่จริงอะ งานในกรุงเทพฯ มันก็ต่อเนื่อง เด็กๆ ก็สิบ่ได้แยกย้ายกัน แล้วก็มายกเลิกงานที่กรุงเทพฯ มันก็จะเหลือแค่วันที่ 7 งานเจ้าภาพ แล้ววันที่ 8 เนี่ย 8 นี่ มันก็จะเป็นวันปิดฤดูกาลพอดีที่ลูกเขาวางไว้กันจั่งซี้นะ ก็เลยต้องเพื่อความสะดวกของทุกคน เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีงานเนาะ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั่นล่ะพี่น้อง ไปด้วย ไปปิดฤดูกาล ก็สิเฮ็ดได้ส่ำใดบุ